ครับ มื้อนี้ติดตั้งโซลาร์เซลล์ 4 แผงนะครับ 1500 วัตต์ แผงโพลี 340 วัตต์ 4 แผงครับ ปั้ม 1500 วัตต์นะครับ ท่อออก 2 นิ้วครับ เดี๋ยวไปเบิ่งข้างในนะครับ อันนี้ฐานเพิ่นเฮ็ดเองครับ ฐานเพิ่นเฮ็ดเอง นี่ปั๊มนะครับ ยี่ห้อนะครับ เบรกเกอร์ขึ้นปั๊บนะครับ ทำงาน เดินกล่องให้เรียบร้อยครับ ครับ ดูน้ำครับ โอ้ น้ำแฮงครับ ปืด ครับ น้ำเต็มท่อครับ 1500 วัตต์ สุดยอดเลยครับ เหมาะที่สุดแล้ว ในตอนนี้ น้ำแฮงบ่ขาดนะครับ ท่อ 5 นิ้ว น้ำขึ้น 2 นิ้วครับ พุ่งเป็นพุ่ง แดดเดี๋ยวนี้ก็ 11 โมงนะครับ น้ำแฮงอีหลีครับ พู้นนะ แฮงกว่าเก่า บ่อใหม่นะครับ ครับ ตัวนี้ปั๊ม 1500 วัตต์ครับ แผงโพลี 330 วัตต์ 4 แผงนะครับ น้ำพุ่งจากๆ พี่น้องนะครับ ท่อ 5 นิ้วนะครับ ตัวนี้น่าเล่นครับ คุ้มค่าคุ้มราคา แดดแบบนี้สุดยอดเลยครับ นะครับ ติดต่อมาได้ครับ